นั่นจะบวชอยู่ที่ ให้มหาเป็นผู้นี่เลย ทางด้าน มกนายก เจ้าโซ่ก็อยากให้เราไปนั่นแหละ เราเลยพี่นาแต่ตองดูเราบ่ไปหรอก เราก็บวชมันมาแล้วครั้งหนึ่ง คิดว่าจะอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนายาวนานไป ก็ไม่ถึงอีก เณรก็ไปบวช พระก็ไปบวช คิดว่าจะได้พึ่งพา ใช้ลูกหลาน มันก็มีอะไรดีขึ้นมาหรอก ชอบเขาเพราะเขาไม่ได้รักเราไม่ได้เคารพเรา ถ้าเขารักเราเขาเคารพเรานี่โอ้ยจ้างเขาก็ไม่ไปไหนนะ สู้ทุกข์สู้ยากกับเราเนี่ยนะ กับพระอานนท์ จะละเป็นสละตายก็เพราะรักเคารพเทิดทูนรักสงวนพุทธเจ้าเนี่ยนะเห็นไหม อันนี้สองครั้งแล้วเราบวชให้ ครั้งหนึ่งก็เป็นเณร คิดว่าจะอยู่ต่อไปต่อไปก็ ผลสุดท้ายก็ต่อเป็นญัตติเป็นพระอีก ไปมาก็ออกไปอีก ให้แหล่เหมือนกัน คิดว่าจะได้พึ่งพาใช้ลูกหลานมองดูตอนแรกก็ดีนะนี่คนเรามัน ดูหน้าไม่รู้ใจดูกิริยาไม่รู้ใจเป็นงั้นนะ กี่รูปที่เราบวชให้กี่คนนะ ที่เราไปนั่งปกให้ ร่วมสังฆกรรมให้ แค่ใครได้ดีล่ะ นั่นแหละมันก็เลยปองทำทางเบสนะ หรือว่าเราไม่มีบารมีพวกนี้เหรอว่า นี่ มันก็แทบล้มแทบตายเรานี่ก็ความเมตตาเนาะ เพราะว่าไปอยู่ในนั้นก็สังฆกรรมจะบริสุทธิ์บ้างเราพิจารณาได้ลองดู ผลสุดท้ายก็เท่าเขามัน คือเราบริสุทธิ์แต่ว่า ลูกไม่บริสุทธิ์มันก็เท่าเขามัน เราคงไม่มีบารมีกับพวกนี้มั้ง อย่างนั้นก็เลยไม่ไปดีกว่า ก็บวชวันพรุ่งนี้นะ <coughs> แล้วไป เป็นสุทธิของมหาใช่ เพราะมหาอาจจะมีบารมีกับ กลุ่มนี้อยู่ของเราไม่มีหรอก มันก็เท่าเขามันนะลูก มาดูตลาดที่ตอนแรกก็ดี พออยู่นั่นก็เอาแล้ว นิสัยเลยมันตามเกิดขึ้นแล้ว เห็นไหม นั่นก็อุตส่าห์เพียรพยายามที่จะบวชให้ลูกให้หลานเพื่อได้พึ่งพาอาศัยต่อไปต่อไป ดูเอา เขาไม่เคารพเรานี่เนาะ ถ้าเคารพเรานี่โอ้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ก็เหมือนหลวงปู่เคารพพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะเห็นไหม เหมือนหลวงปู่เทิดทูนเคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นั่น คนหนึ่งของใครเราถือว่า ก็ได้แค่นั้น มันไม่เหมือนพ่อกับแม่เรา เราเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงอ่ะมีใครรักเราจริงบ้าง นั่นที่เราสู้ทุกข์ยากก็เพื่อพ่อเพื่อแม่เรา เมียรักจริงเหรอผัวรักจริงเหรอ ใครรักเราจริง เมื่อมาสุดท้ายก็เพื่อพ่อเพื่อแม่ นั่น เพื่อ ดึงพ่อแม่ขึ้นจากนรกขึ้นจากทุคติเห็นไหม ได้แค่นั้น คนอื่นก็ได้แค่นั้น เดี๋ยวพ่อกับแม่เท่านั้นเนี่ยที่เลือกที่ประเสริฐ เราก็จะเตรียมพร้อมของเราไง แล้วก็บวชให้ลูกให้หลานกี่คนล่ะลองคิดดู ไม่ <coughs> ใช่ว่าน้อยๆไหมล่ะ แล้วใครล่ะที่บอกว่าเคารพเราได้พึ่งพาอาศัย ก็เห็นแต่อยู่อย่างนั้นดังที่เห็น มันจะอยู่ที่พอเห็นว่า อันนั้นหน่อยก็ไปแล้วทำนองนั้นแหละ ยุติดีกว่าเราคงไม่มีบารมีกับลูกกับหลานหรอก โอ้ยไม่เหมือนเรานะ ที่เรานี่ถ้าได้เคารพใครแล้วมันโอ้ดิ่งเลยนะเรานี่ มันก็อุปัชฌาย์เรานี่นะขณะเรากลับไปกราบอุปัชฌาย์ ที่กลับมาอยู่ภาคอีสาน อ๋อนึกว่าสึกแล้วนะเห็นไหม อุปัชฌาย์เรา ก็ยังคิดไปทางด้านนั้นอยู่เห็นไหม แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นได้ไหมล่ะ ด้วยความเคารพเทิดทูนในครูในบาเนี่ย พอได้ตั้งใจแล้วเราก็เอาตามนั้นปั๊บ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 ของเรา ไม่มีใครที่จะรักเราจริงว่า นอกจากที่เราจะรักตัวของเราเองนะ ลงตรงนั้น ก็ร่างกายนี้ก็ยืมเข้ามาก็ไม่รู้ว่ามันจะผุพังเมื่อไหร่มันจะตายเมื่อไหร่ เราทำไมจึงไม่ขวนขวายหาในสิ่งที่ดีกว่านี้บ้าง ทำไมต้องให้ร่างกายนี้มันดึงเราตกต่ำลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ดีจึงไม่ทำนะ เราเอางั้น น่าจะทำสิ่งที่ดีๆที่เลิศที่ประเสริฐต่อไปต่อไปต่อไปนะ ไม่ยอมทำกัน ให้เปรตให้ผีมันดึงลากลงไปลากลงไป โอ้แต่เรานี่มันไม่ได้เหมือนหมูนะ ถ้าว่ารักลูกนี่เรารักลูกจริงนะ แต่เราไม่เห็นว่าใครรักตอบเราเลย ให้เราพูดให้ฟังตรงนั้น นั่น บวชให้ใครก็เท่านั้นบวชให้ใครก็เท่านั้นก็เท่าเก่าไม่มีอะไรดีขึ้นมา นั่นคนที่รักเราที่เทิดทูนเราจริงคนไหน โอ้ ต่างกันเราฟ้ากระดิ่งกับเมื่อเรารักลูกรักหลาน เห็นว่าเราดุนี่โว้ยความรักของเราความเมตตาของเราไม่มีใครเปรียบได้หรอก นี่สามในโลกธาตุนี่เราพ่อพูดให้ฟังตรง นี่ขณะที่ว่าเราไม่ได้ดุไม่ได้ด่าอะไรลูกเราเนี่ย ในสมัยหลวงปู่มั่น เห็นไหมล่ะด้วยความเคารพเทิดทูนในคุณพระด่าไป มุดอยู่นั่นแหละ นี่วันนี้หลวงปู่คำพองติโสท่านเทศไว้นี่ว่าเป็นอย่างจริงเป็นจริงงั้นแหละ เขาจะไปดูด่าว่ากล่าวเขาให้เขาเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเหมือนสมัยหลวงปู่มั่นโอ้เป็นไปไม่ได้หรอก จะทำยังไงให้เขาอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาในผ้าเหลืองไปตลอดชีวิตเขาแค่นั้นก็คือพอแล้วละว่า นั่น มันก็เป็นอย่างนั้นจริง แต่ไม่เหมือนกับเราเราก็ชอบครูบาอาจารย์ดุดุ ช่วงที่เป็นพระขาวช่วงที่ บรรพชามา แต่เราไม่เห็นเห็นในช่วงเป็นพระขาวนั่น ตอนนั้นเราไม่เห็น ไม่เห็นใครว่าจะเข้มงวดกวดขันอะไรเรา มีแต่เราเข้มงวดกวดขันตัวเองนั่นเห็นไหม นี่ก็ไม่มีคนนั้นเคารพคนนี้คนนี้ไม่มีคนนั้นเคารพไม่มีคนนี้เคารพอีกแต่เคารพพุทธเจ้าเห็นไหมสุดโต่งเลย ก็จนถึงปัจจุบันจนถึงวันเราสิ้นลมนู่น เราก็ไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะที่พูดนี่ แต่เราพูดถึงว่าบารมีเราคงไม่ได้สร้าง มากับพระ เถรเณรชีปัจจุกามากนะ มันเป็นอย่างนั้นได้บวชให้ใครก็เท่าเก่าบวชให้ใครก็เท่าเก่าอยู่ แต่ว่าเราจริงจังไงในความรู้สึกเราเนี่ยอยากจะให้ลูกให้หลานได้ดีแต่ผลสุดท้ายเขาไม่ยอมฝึกของเขา เป็นเปรตเป็นผีของเขาต่อไปนะ ไปแล้วเราก็ไปแล้วเรื่องของเขาใช่เรื่องของเราเนาะ แต่มันก็ท้อนั่นน่ะก็รู้เข้าใจไหม นั่นมันไม่เหมือนที่เราได้เจตนาไว้อะ เราเชื่อคนง่ายเกินไป ไม่มีคนไหนได้ดีกว่าเราหรอก ถ้ากี่รูปแล้วเอาพ่อไปบวชมาเนี่ยเอา เท่าเก่า มันไม่ได้จริงจังเหมือนเรานี่นะ แค่เรามันจริงมันจังนึกว่ามันเห็นนรกเห็นสวรรค์ที่เป็นฆราวาสนู่น มันก็จริงจังที่ เห็นความทุกข์ทรมานเมื่อต้องตายไปแล้วไปจมอยู่ในมหาเวจีนรกในนรกทุกขุม มันจะอยู่ได้เหรอ ที่พวกเราก็มันเป็นเพียง ปุยนุ่น ขนาดเห็นกันเรื่อยๆเห็นกันเรื่อยๆมันก็เหมือนกับปุยนุ่นมันไม่ฝังลึกด้วยความศรัทธา คิดว่า ความคิดของเรานี่ถูกต้อง ไปตามความคิดนี่แหละดีก็จะว่ามีความสุขก็จะว่า นั่นแหละเพราะว่าไม่ฝึกฝนอบรมนิสัยตัวเอง ให้เปรตให้ผีมันดึงลากไปในทางที่ชั่วทางที่ชั่วตลอดตลอด มันก็ได้ชั่วนะมันไม่ได้ดีอะไรหรอก คือในทางโลกอ่ะ ลูกก็เห็นอยู่แล้วล่ะเอานั่นแหละ มีใครที่บอกว่า เลิศประเสริฐที่สุด มีไหม ก็มีกึ่งกลางๆแค่นั้นแหละ ยังไม่เห็นพ่อยังไม่เห็น ในชีวิตของพ่อที่เกิดมานี่ เห็นแต่เราคนเดียวนี่เราพูดให้ฟังตรงนะ นั่นแหละเอ๊ะว่า ทำไมมนุษย์เราเกิดมานี่มันจึงบ้า ถึงกับความคิดถึงระดับนั้น ทำไมจึงไม่หาทางออก ท่านี้ก็รู้อยู่ว่า มันจะตายอยู่นี่มันจะตายอยู่นี่ ทำไมจึงไม่ แหวกออกมาจากโคลนตมบ้าง มาหายใจบ้าง แหวกออกมาจากน้ำมาหายใจจากเหนือน้ำบ้าง ทำไมต้องให้โคลนตมให้พวกหินพวกทรายทับ ดิ้นก็เดี่ยวก็เดี่ยวอยู่ต่อภพต่อชาติต่อภพต่อชาติ เราไม่ยอมเองใช่ไหม เราก็เป็นของเราเอง ไปตามมันหมดไปตามมันหมดยอมทุกข์ ให้ขี้โคลนให้ พวกหินพวกน้ำปิดรูจมูกไว้ตรงนั้นนะ หายใจแต่ไม่ออกก็จะบอกว่าดี นั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนี่ ดึงพวกเราออกจากน้ำ มาหายใจดึงออกเราจากโคลนตมออกจาก หินที่ทับอยู่มาให้หายใจทีนี้มันก็ไม่ยอม ได้นิดดึงมาหายใจสักพักก็อุ้ย สู้ตรงนั้นไม่ได้นั่นเห็นไหมล่ะพวกหนอน เทวดาจะมาลากขึ้นสู่เทวโลก ขับบอกว่าเอ้ยนั่นเป็นนะ ไม่ชอบอะชอบเป็นหนอนนี่แหละ อยากจะกินก็กินอยากจะนอนก็นอน ยุ่งเหยิงวุ่นวายเทวดาไปเถอะใครอยากเป็นก็เป็นไปข้าพเจ้าไม่เป็นหรอกว่าเห็นไหม มันก็เป็นอย่างนั้นจริง สิ่งที่ดีๆนี้ มันไม่ยอมเพราะอะไรจึงไม่ยอมเพราะใจตัวนี้มันไม่ยอม นั่นแหละ ใจมันไม่ยอมหาทางออกจากสิ่งที่เลวทราม มันหาทางเข้าหาที่เดิมของมันจากกองมูดกองคูด เห็นไหมแล้วจะได้อะไรขึ้นมา สิ่งที่ดีๆไม่ยอม ดึงออกมากองจากกองมูดกองคูดมาชะล้าง ใส่เสื้อผ้าที่สง่างามไม่ยอม ถอดเสื้อผ้าทิ้งโดดเข้าไปในกองมูดกองคูดเหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะใจคิดว่าใจนี้เป็นของเราไง ที่ใจเรามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ มันโดนพวกเปรตพวกผีครอบงำในจิตในใจลากดึงไปโดยใช้ความคิด บีบบังคับใจอยู่นั่น ทำไมไม่ออกจากมันทำไมไม่เป็นนักต่อสู้ บึกบืนออกจากมันที่ ให้เป็นอิสระภาพบางที่เดี๋ยวนี้เราไม่เป็นอิสระภาพเลย ไปตามมันหมดเดี๋ยวเป็นจะตาย นั่นสัตว์โลกเป็นอย่างนั้น เราก็เป็นอย่างนั้นมาก่อนไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเป็นใช่ไหมล่ะถ้าเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเราออกไม่ได้นี่เราไม่พูดแม้แต่คำเดียว นี่เราพูดฟังตรงนะ นี่เราก็เคยเป็นมาก่อนเราอยู่ในกองมูลกองคูถมาก่อน ใช่ไหมล่ะ เขาจะดึงเรามาหายใจอยู่เหนือน้ำอยู่เหนือกองมูลกองคูถเราก็ไม่ยอมเหมือนกันสมัยก่อนเราก็มุดลงไป เป็นหนอนจรใจมูดคูดเหมือนเดิม เราบอกว่ามันสบาย นั่นเห็นไหมล่ะเราก็เป็นมาก่อน แต่ความมุ่งมานะบากบั่น มันพิจารณาแต่ตอนรู้แล้วว่ามันจะมาจมอยู่ในกองมูลกองคูถเนี่ยบึกบืนออกจากกองมูลกองคูถมาหายใจมองดูความสว่างไสว ของโลก เห็นไหมล่ะเห็นโลกมันสว่างไสว ก็จมอยู่ในกองมูลกองคูถคิดว่าโลกมูดโลกคูถนั้นมันสว่างไสว มันดีมันเลิศมันประเสริฐ แต่พอมารู้จริงๆออกจากกองมูลกองคูถแล้ว เห็นแล้วว่ามันแสงสว่างและไม่มีกลิ่นเหม็นอีกนั่นและใครจะกลับไปในกองมูลกองคูถอีกนี่เหรอนั่น แต่พวกเราไม่ยอม ดึงขึ้นมาได้สักพักมันก็จะจมในกองมูลกองคูถเหมือนเดิม นั่นเรื่องของเรื่องมันเพราะเราไม่ฝึกเราไม่สอนเรา ไม่คิดว่าคนนั่นคนนี้ดีคนนี้คนนั้นประเสริฐคนนั้นคนนี้เลิศ ทำไมไม่จึงไม่ทำตัวเองให้เลิศให้ประเสริฐนะ ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกมีแต่เราเท่านั้นแหละที่ช่วยเหลือตัวเองปกป้องตัวเอง บึกบึน หนีจากสิ่งที่เลวๆทรามๆได้นะใครจะช่วยเราได้ พระพุทธเจ้ายื่นมือมาเราไม่ยอม ยื่นมือรับและเกาะแขนพระพุทธเจ้าเกาะชายผ้าเหลืองพระพุทธเจ้า เกาะพระบาทพระพุทธเจ้า ออกจากกองมูลกองคูถมันก็เท่าเก่ามันนั่นเอง อันนี้มีประโยชน์ นะไม่ไปดีกว่า เอาแล้วแต่ละบวชได้จะกี่วันกี่วันก็แล้วแต่เขา มันก็ได้แค่นั้น อยากบวชก็จะเป็นจะตายอยากสึกก็จะเป็นจะตาย เห็นไหม เพราะอะไรแล้วเพราะความอยากตัวนั้นน่ะ มันทะเยอทะยานทุกสิ่งทุกอย่าง อยากตัวเดียวนั่นแหละ เวลาเราห้ามก็ไม่ฟังเห็นไหมล่ะ เอาทำใจไปก่อนสักวันสองวันมันก็ไม่ยอม คนสุดท้ายก็เอาดามใจละของใครของมัน ท้อเลยเราเลยท้อเรานี่นะ ไม่อยากจะไปนั่งร่วมสังฆกรรม บวชให้ใครอีกเรื่องนี้แหละ เราเนี่ย ถ้าจะพูดถึงนี่เป็นความรู้สึกเรานี่อยากให้ลูกให้หลานได้ดี ที่ร่วมสังฆกรรมกับหมู่กับคณะครูบาอาจารย์ไม่ใช่อะไรนะ แต่ผลสุดท้ายมันก็ดังที่เห็น ก็ลึกถึงไปแม้แต่พระพุทธเจ้า นั่งเป็นประมุขประธานอยู่ เทวทัตมันก็ยังบ้าอยู่ก็ช่างมันเถอะแล้วก็ว่า แต่ในบางครั้งมันก็ท้อ มันก็น้ำตาร่วงเหมือนกันนะลูกเข้าใจไหม น้ำตาร่วงเหมือนกันนะลูกนะ นี่เรามันจริงใจจริงจังกับลูกกับหลาน ถ้าคิดว่า จะนำพาเขาตลอดรอดฝั่งพ้นกองมูลกองคูดบ้าง แต่ผลสุดท้ายก็ไปไม่ได้ เห็นไหม เมื่อลูกศิษย์ลูกหาตกทุกข์ได้ยากตกกรรมลำบากผู้เป็นครูเป็นบามีความรู้สึกยังไงเอ้าลูกลองคิดดูที่ ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เมื่อเห็นลูกตกทุกข์ได้ยากตกกรรมลำบากมีความรู้สึกไง นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถึงจะวางเฉย มันก็เรื่องของจิตตัวนั้นเป็นเรื่องของขันธ์มันวางไว้ที่ไหน เพราะขันธ์มันยังอยู่นี่ มันต้องมีกระเทือนบ้างใช่ไหมล่ะ ขันธ์กระเทือนขันธ์กระเทือนแต่มันไม่ได้ไอ้กระเทือนจิตนี่มันกระเทือนขันธ์นี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันต้องมีน้ำตาร่วงมีอะไรเป็นของธรรมดามัน เราถึงไม่อยากจะยุ่งอะไรมากมายนัก นี่ปล่อยเขาไปเถอะ จะมีอะไรได้ดี ใช่ไหมล่ะ เรานี่ห่วงเขาจะล้มจะตายห่วงลูกห่วงหลาน ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นอุบาสกสิกา มีใครห่วงเราบ้างไหมล่ะเรียกไม่กี่คนเห็นไหม นั่น นี่แหละที่ว่าเราไม่อยากจะมายุ่งกับทางลูก แต่ผลสุดท้ายก็วิบากกรรมเราอีก ทนอีกนั่น หนีก็หนีไม่ได้ นี่เรื่องของเรื่องมัน เมื่อไหร่เราจะสิ้นกรรมนะ คงจะวันถึงวันสิ้นลมเรานะมัน โอ้บางทีมันก็ท้ออยู่นะลูกถ้าพูดถึงท้อเพราะขันธ์นี้เป็นสมมุติอยู่ นั่น หากมันรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างได้สมบูรณ์บริบูรณ์แต่ขันธ์ยังเป็นสมมุตินี่ ขันธ์ไม่ได้วิมุตติหลุดพ้นไปไหนนี่ นั่นขันธ์เป็นสมมุติแห่งธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมก็แตกสลายไปตามกาลเวลามันจะหลุดพ้นไปไหน จิตเท่านั้นที่จะหลุดพ้นจากขันธ์ได้ ใจเท่านั้นที่จะหลุดพ้นจากขันธ์ได้ แต่ใจสมมุตินี่มันจะขาดมันจะตาย ก็เรื่องใจสมมุติ แต่ว่าใจที่เหนือสมมุติล่ะ เราทำไมจึงไม่แสวงหากัน เดินมาได้แล้วก็ยังจะเดินกลับทางเก่าที่เป็น สกปรกโสโครกเต็มไปด้วย สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเต็มไปด้วยภัยอันตราย เต็มไปด้วยของร้อน ขณะออกจากของร้อนมาได้แล้วก็ยังจะกลับไปหาของเร่าร้อนอีก โอ้ นั่นแหละเป็นอย่างนั้น บางทีมันก็ท้อนะลูกนะ สู้ดีอยู่เป็นปกติที่ว่าเอ้า ใครจะเกิดใครจะตายก็จะร้องให้น้ำตาไหลก็ช่างมันเถอะทำนองนั้นแหละ ว่าถ้าเราไม่ได้ออกมาอย่างนี้เราไม่สนใจใครหรอก นั่นแต่นี่มันไม่ได้ออกมาแล้ว มันได้บึกบึนแล้ว ก็ธรรมดามันก็ต้องมีลูกมีหลานคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นธรรมชาติธรรมดาทั้งพระ เถรเณรจีวรสีกาก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นของธรรมดาธรรมชาติของมันเพราะเราก็ไม่เหมือนหมู่ แต่เราอยู่เหมือนหมู่เหมือนครูบาอาจารย์อยู่ งุบงุบเงียบไปก็โอ๊ยมันก็สบายไปหายห่วงไปล้านเท่า ใช่ไหมล่ะอันนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็รู้ก็เห็นกันอยู่นี่ แต่คงไม่วิบากกรรมเรานั่นแหละ มันได้แค่นั้นแหละ สอนคนก็ได้แค่นั้นสอนพระก็ได้แค่นั้นแหละ